3 ตันกว่า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังรับชมภาพวิดีโอนะครับ ที่นะครับ เป็นการเกี่ยวข้าวของเจ้าคูโบต้า DC 70 นะครับ โอ้ยเหมือนพี่น้องเอ้ย DC 70G cabin ตู้แอร์นะเห็นว่ามันยกปากสูงเห็นป่ะครับถ้าเข้าตั้งเป็นอย่างนี้แหละครับ เกี่ยวได้เร็วนะครับแต่ว่าพอเจอเข้าลงอย่างเงียบ เห็นไหมครับมันดิซาลงทันทีเลย เปลืองน้ำมันได้ครับนี่ ขนาดปากเกี่ยวเขานะครับ2 เมตร 70 เซนนะครับ2 เมตร 70 เซนนะครับ แรงม้าก็69แรงม้าแต่ว่าชื่อเวลาไปทำการตลาดเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ว่า70นะครับ70แรงม้านะครับ แต่แรงม้าเขาจริงๆมัน69นะครับ 2,400 กว่าซีซีนะครับ ความจุเชื้อเพลิงเราจำว่าเป็น85 ลิตร นะครับ ถ้าเติมมือหนึ่งมือละ18 ลิตรนี่หรือว่าพี่น้อง ประหยัดเยอะถือว่าประหยัด3 ตันก็ว่า3 ตัน 30 เซนไอ้30 โล90 โลนี่ละ3 ตันกว่านะครับ ไอ้พวกที่ รถลากเขาไม่ต้องห่วงนะครับก็ ลากได้นะ3 ตันกว่า นะครับเราใช้เจ้า MU 55นะครับ55แรงม้าเนี่ยนะครับลากก็ยังไหวนะครับ ไม่ได้ใช้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็เหลือเฟือละ M9540 นะตัว95นะครับ แบ่งเครื่องงานได้พี่น้องเอ้ยมา มันจากล้มๆอยู่พี่น้องดิน ปีนี้ เห็นไหมครับมันจะเร็วขนาดได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยพอมันเจอ ข้าวไม่ล้มเนี่ย สวยครับสวย นะครับเห็นว่าเจอเขาล้ม เรียบร้อย ถังไอ้ความจุถังอ่ะมัน300กิโล บ่ถึงตันพี่น้อง300กิโล กลุ่มหนึ่งอ่ะนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดพอดี แต่ว่าคนครับคนว่าถ้ามัน93มันก็สิดี แต่ว่าขั้น ถ้าถามผมนะมันก็เอา คือคูโบต้าเนี่ยนะครับมันจะเหมาะกับนาแถวนี้แหละครับ ถ้าจะไปใช้อย่างแทมโก้หรือว่าศักดิ์พัฒนา หรือว่าพรกินรีพวกนี้นะครับ หรือ ของไทยประดิษฐ์เนี่ยนะครับมันก็ได้แต่ว่าผม ตัวเล็กเขาก็เหลือนะพวกตัวเล็กๆของศักดิ์พัฒนา แรงม้ามันเหลือๆอยู่แล้วครับรถพวกนี้ เพราะว่า เครื่องเขาเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เข้าใจว่าเครื่องใหม่ก็มีนะครับเป็นพวกคัมมินนะตระกูลคัมมินนะครับมันก็ดีเซลระดับโลกอยู่แล้วแหละนะครับ พวกไอ้คัมมินเนี่ยมันเป็นตระกูลอยู่ใน รถขุดแคทนะครับ แทรกเตอร์แคทอย่างเงี้ยครับ หรือว่ายานยนต์ ของทหารนะครับ คือมันเป็นสุดยอดอยู่แล้วล่ะ ซึ่งรถของไทยประดิษฐ์เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเขาจะใช้เครื่องจากเชียงกงนะครับเครื่องมือสองมา แต่ว่าหลังๆด้วยวิวัฒนาการที่ว่า ก็ใช้เครื่องใหม่นะครับจะเป็นพวก JO8C J อะไรพวกนี้นะครับพวกของฮีโน่พวกอะไรนะครับของตระกูลอีซู ที่ผมเห็นนะผมไม่ได้เคลมยี่ห้ออื่นนะอย่างของแทมโก้นี่เป็นใหม่ๆนะครับเป็นเครื่องจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นของอีซูนะครับ หรือว่าฮีโน่นะครับใหม่ๆนะครับ แล้วราคามันก็ ไม่ธรรมดา ของใหม่มันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยเราก็ขึ้นรูปโดย ชาวไทยนี่แหละนะครับวิศวกรชาวไทย แต่ว่า เครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็ใช้จากญี่ปุ่นนะครับ ตัวเทมโก้นะ รถเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ของเรามันก็ลองหัดเล่นนะครับ มัน นาทางเนี้ยมันไม่ใช่นาปีนะครับ ไอ้มันไม่ใช่นาที่ปีหนึ่งทำได้2 ครั้ง3 ครั้งไอ้อย่างนั้นนะครับ รถเกี่ยวคันใหญ่ๆคันละ2.5 ล้านอย่างนี้มันก็น่าซื้อเพราะว่ามันคุ้มทุนครับ ไม่เกิน2-3 ปีก็คุ้มครับ ปีหนึ่งเกี่ยว3 ครั้งอย่างนี้ครับ3 ฤดูกาล3 เดือนเกี่ยวครั้งนี้คุ้มครับไม่ต้องไปทำอะไรไร่อ้อยก็ไม่ต้องทำเลยครับ เกี่ยวแต่ข้าวเนี่ยแหละครับ นาก็ไม่ต้องทำรับจ้างเกี่ยวข้าวอย่างเดียวเลยครับ ว่าเถ้าแก่แถวภาคกลางเขาจะร่ำรวยกับจากการเล่นรถเกี่ยวครับคนหนึ่งมี5 คัน 10 คันนะครับมันไม่พอ ธุรกิจนี้มันก็ยังไปได้นะครับแต่ว่าปัจจัยก็คือว่า ค่าน้ำมันที่ค่าเชื้อเพลิงที่มันสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นปัจจัยให้ความเสี่ยง จากการทำธุรกิจนี้นะครับ มันไข่เลยพี่น้องไอ้ผมต้องไปใช้เสียกันเย่ากว่านี้ดิ ว้าว ไข่เขาครับ โอ้นั่นเต็มเลยว่าอุ้มนี่ปะ EP นี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะครับจากใจช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ กับยอดที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ สวัสดีครับ